ก็บอกว่าพอธงชาติขึ้นนะให้หยุดยืน
อืม
ไปวัดปากน้ำกูก็หยุด
อืม
เอาคนเขาเห็นก็หยุดเขาก็หยุดกันมั่ง
อืม
แต่ทำไมมีคนหยุดเขาก็เดินกันเรื่อย
แล้วทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ย นานนี้แล้ว
กี่ปีอ่ะงานเนอ่ะ ตั้งแต่สมัยสาวๆเหรอ
เฮ้ยสาวๆไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านนอก
อืม
มันไม่มีคน เคารพเคารพหรอก
อืม
มีแต่เด็กนักเรียนทักชักธงชาติยืนเคารพครูเคลอที่โรงเรียนน่ะเราก็มองดูฝั่งอันนี้
แล้วเคารพเสร็จแล้วทำอะไรไหว้ไหว้เลย
คำนับในหลวง
อืม
แล้วก็ทรงพระเจริญ
อืม
ไหว้ในหลวงแล้วก็ ให้ทุกพระองค์ทรงพระเจริญหมด ที่สูงที่ต่ำ ในหลวงท่าน นั่น ไม่ใช่คนชั้นต่ำจะได้มา พ่อของอยู่ก็ด่าแต่อะไรใครไปทำในอะไรในหลวงเนี่ยด่าเอตโลมัน บอกชีวิตกูอยู่มาเพราะในหลวงอยู่กันในหลวง
คนด่าไม่ไม่ดี บอกไป อ่าที่เขาเขาคอมเมนต์มาว่า ยายน่ารักแล้วเป็นยังไงบอกรักในหลวงเป็นยังไง ให้ให้บอกเขาว่าไง
หืม
บอกเขาว่าไง
บอกอะไร
อ้าวก็ที่เขาเข้ามาอวยพร
อ่าก็บอกให้เขาจำเริญจำเริญกันทุกคน
อืม
อยู่มั่นฝันยืน
อืม
คิดอะไรสมความปรารถนา
อืม
ทำงานมีหน้าที่การงานจงเจริญมั่นคงและถาวรกันทุกๆคน
อืม